เราต้องแบบว่าท่าออกก่อนแล้วท่ารายการเรา
อ้าว
มึงยังไม่คิดอะไรเลยนะตากล้องถ่ายแล้วอะ
<laughs> ถ้าอะไร
อะไรนะ
อะไร
กู
จะทำอะไรบอก
เอาเริ่มมาเริ่ม
ต้องโพสท่าเริ่ม
เอา 3 2 1 action
หนึ่ง
เอาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถึงแล้วภูอ่ะ
ถูกต้องครับ
ภู
มีวัว
เราก็มาดูบัวกัน
เจอกู
แล้วไงเอาต่อไป
ธรรมชาติข้างนอกเยอะแยะ
แทนกล้องค่ะ
ข้างนอก
ส่วน ที่แห่งนี้ก็เป็น ภูวัวนะครับ
ลา นอเมริกัน
ลานอเมริกันในเขต รักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวนะครับ อยู่จังหวัด
บึงกาฬ
บึงกาฬที่แยกมาจากหนองคาย
บึง ถูกต้องนะครับ เป็นจังหวัดใหม่ ตอนนี้เวลา 5 โมงเย็นนะครับ หลังจากที่เราเดินทางมาตั้งแต่ บ่ายโมง นะครับ ใช้
แต่ว่านัดเขามา ตั้งแต่7 โมง
<laughs>
ถึงที่นี่บ่ายโมงค่ะ
ถึงบ่ายโมงแล้วเราเดินขึ้นมาตอนนี้ 5 โมงเย็นแล้วครับ ลูกหาบยังไม่มาเลย
หิวข้าวมาก
เพื่อนๆและทีมงานของเราทุกคนอยู่ในบริเวณนี้ยังไม่ได้กางเต็นท์นอน
จะอดตายแล้ว
ใช่ เดินกันมาจนจักรแล้เปียก แล้วเปียกอีก
<laughs> งามเปียก
มันจะออกอากาศได้ปะ หน้าเปียก
ครับ ตอนนี้ก็รออาหารของเรา รอ
เป็น
นะฮะ
เต็นท์เนาะ
มีเมนู
เมนูพูดถึงเมนูกันก่อนเลย วันนี้ก็จะเป็นแกงพะแนงไก่ เขียวหวานไก่ แซนด์วิชทูน่า
แดกเยอะเนาะ
ดูฝรั่งมา อันนี้คืออาหารตอนมาเดินป่ามา
ชิวๆนะครับ ถ้าที่บ้านจะกินหนักกว่านี้
ชิวๆ ก็วสันต์เอามีดหั่นสเต็กมา
หั่นปลาซาบะ
และช้อนส้อม
ก็จะมีใช่อาจจะมีปลาอะไรนะ
อยากออกสื่อเหลือเกิน ปลาซาบะ
ปลาสบะย่างซีอิ๊วด้วย
ก็ชิวๆกินกันในป่า
<laughs>
ไม่ได้ไม่
สงสัยจะเน่าอยู่ข้างล่าง ที่เตรียมมา
ใช่แต่มาจะเน่าสงสัย
ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ26
แหนม
27 องศาเนาะ
มากจริงเหรอ
หนาวๆนะ
เหรอ
27 ได้
แต่ว่าแดดไม่มีละแต่ใส่แว่น เพราะรู้สึกว่า ดูดีมากจริงๆ
จุดนี้เป็นจุดที่สูงสุดของภูวัว
จริงเหรอ
เอ้ยใช่ครับสูงสุดเรียกลานอเมริกา
ไม่สูง
ขัดกันอีก
ไม่สูง
ฮะ
ดูยอดยังนู้นสูงกว่าอีก
ไม่ครับสูงกว่าจริงๆสั่งมาแล้วเป็นต้นน้ำที่อยู่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
ปีด
ให้ข้อมูล
ใช่แต่ว่าดูรีวิวมาแบบน้ำตกสวยมากจริง
ผิดๆนะ
<laughs>
ๆ มาถึงแล้วแบบว่ามีแค่เนี้ย แต่วันนี้จะอาบน้ำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แค่ลำพังจะกินนี่ก็ แย่แล้ว
อันไหนทิศตะวันออกอ่ะ
นุ่นตกนี่ออก
อ๋อตอนเช้าเราก็จะดูพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้
ถูกต้อง
เดี๋ยวมาดูกัน
ขอให้ตื่นทัน
ทะเลหมอกคงจะแบบเพียบมากเต็มมากอะ
ขอให้ตื่นทัน
กิจกรรมวันนี้มี
ต่อจากนี้หรือว่าที่ผ่านมา
วันนี้กิจกรรมต่อจากนี้
เรากองไฟ
ต่อจากนี้
เล่นไพ่รอบกองไฟ
ถ้าไม่มีอาหารก็คงนอนตายตรงนี้ ก็ถ้ามีอาหารก็คงกางเต็นท์ทำอาหารแล้วก็
เล่าเรื่องผี
เล่นเกมตอนดึก
ฝึกสมองไง
แค่นั้นฝึกสมอง
เกม
ฝึกคณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ไม่มีนกตัวให้ส่อง
โอเค
โอเคจบช่วง